สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาทำพาสต้าจานคลาสสิก1จานนะครับ Lasagna เป็นลาซานญ่าสูตรคลาสสิกนะครับ Bolognese Lasagna ครับผมมาดูส่วนผสมกันโอเคครับคุณผู้ชมจาน อย่างแรกเลยนะครับคือเส้น Lasagna นะครับผมอันนี้ผมไปลวกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการลวกเนี่ยถ้าจะให้แนะนำจริงๆผมอยากให้ดูข้างกล่องเพราะว่าแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันแต่ในที่นี้เนี่ยผมลวกไปประมาณ7นาทีนะครับแล้วก็ชโลมน้ำมันมะกอกไว้ผมมี มอสซาเรลล่าชีสนะครับหั่นเป็นชิ้นเต๋าเล็กนะครับ Bolognese ซอสนะครับวิธีทำ Bolognese ซอสนะครับลองไปคลิกดูของในเว็บไซต์เราละกันเพราะว่าผมได้โชว์วิธีทำ Bolognese ซอสไปแล้วด้วยนะครับ เช่นเดียวกันกับเบชาเมลซอสครับผมอันนี้เราได้เตรียมมาไว้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าอยากรู้เทคนิควิธีการทำนะครับกดเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของเรา ผมมีพาร์เมซานชีสอันนี้มันเป็นแบบผงนะครับมันทำให้ง่ายต่อการโรยหน้าและผมมีออริกาโน่เพิ่มความเป็นอิตาเลียนนิดนึงนะครับโอเควิธีทำง่ายมากเรามาดูกัน โอเคครับคุณผู้ชม Lasagna เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเมนูจานอบนะครับเราควรจะต้องมี มันเป็น baking tray ครับภาชนะสำหรับอบแต่ในที่นี้เนี่ยเผอิญว่า กระทะของผมสามารถเอาเข้าเตาอบได้ดังนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมจะต้องเห็นวิธีการทำ Lasagna ที่แปลกตาออกไปเพราะผมจะใช้กระทะใบนี้นะครับในการอบ Lasagna ทาเนยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับให้มันไม่ติดนะครับจากนั้นเริ่มกันเลยครับเอาแผ่น Lasagna วางลงไปเลยนะครับชั้นแรกเสร็จเรียบร้อยโอเคครับแล้วก็ลง Bolognese ซอสนะครับปาดไปให้ทั่วเลยครับชั้นแรกเราจะทำหลายๆชั้นนะครับอย่างน้อยที่สุดแผ่นพาสต้าควรมีสัก3ชั้นคุณผู้ชม เราลง Bolognese ซอสลงไปแล้ว เกลี่ยให้ทั่วนะครับสำคัญมาก จากนั้นลงอีกหนึ่งชั้นต่อเนื่องกันเลยครับคุณผู้ชม โอเคจัดเรียงให้สวยงามนะครับ คุณผู้ชมชั้นต่อมาผมปาดด้วยเบชาเมลที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ มันจะได้เป็น layer ที่มีสีสันที่แตกต่างกันเวลาอบออกมาแล้วมันก็จะเยิ้มดูสวยงาม แล้วก็อร่อยด้วยคุณผู้ชม ผมโรยพาร์เมซานนิดนึงนะครับคุณผู้ชม บนชั้นของเจ้าเบชาเมลนี่จะได้รสเค็มกลมกล่อมกำลังดี พออบแล้วมันจะเยิ้มด้วยนะครับจากนั้น ผมลงอีกชั้นหนึ่ง โอเค ชั้นนี้ผมทับอีกทีด้วย Bolognese ซอส เช่นเคย หน้าตามันจะคล้ายๆแฮมเบอร์เกอร์นะฮะเหมือนบิ๊กแม็กนิดนึงคุณผู้ชม เป็น layer อันนี้เป็นเมนูที่ไม่ได้ต้องการความปราณีตเท่าไหร่นะฮะ ทำได้แบบง่ายๆสนุกสนาน ถ้าเราเตรียมเครื่องเอาไว้พร้อมแล้วนะฮะเตรียม Bolognese ซอสเอาไว้เตรียม bechamel sauce เอาไว้ จากนั้นก็เอามาประกอบกัน โอเคอันนี้ผมจะโรยพาร์มิซานลงบน Bolognese ในชั้นนี้ นะครับ จากนั้น ผมจะ top ข้างบนมันด้วยเบชาเมล ปาดให้ทั่วนะครับให้เบชาเมลสีขาวๆมันคลุม Bolognese สีแดง ให้เป็น layer คือจริงๆตัวแผ่น Lasagna ครับถ้า น้อยกว่า3ชั้น ก็ไม่อร่อย มากเกินไป ก็เสียรสนะครับมันก็จะมีความพอดีอยู่ที่3ชั้นโดยประมาณนะอาจจะ4ก็ได้แล้วแต่ทีนี้ จากนั้นแล้วเนี่ยผม จะโรยมอสซาเรลล่าชีสลงไป นะครับ จากนั้นเราจะเอาเข้าเตาอบนะครับเตาอบผม warm ไว้ละที่200องศาเราจะอบอยู่ที่ประมาณ 45-50 นาทีโอเคเอาเข้าเตาอบเลยคุณผู้ชม โอเคครับ โอเคครับคุณผู้ชม Lasagna ของเราได้แล้วเอาออกมาดูกันเลยดีกว่า ว้าว อาจจะดูแปลกตาสักนิดนึงนะฮะ Lasagna ในกระทะ ผมว่า เราเอาออกมาเทสกันดีกว่า เทปหนึ่ง ชุบ โอเคครับเอามันออกมาเลยครับคุณผู้ชม จากนั้นเดี๋ยวเรา จะมาตัดให้เป็นชิ้นสวยงามนะครับแล้วลงจานกัน โอเคครับเดี๋ยวผมจะซอยพาสลีย์ เพื่อเอามาโรยรอบๆนิดนึงนะครับตอนนี้เขียงเราลกไปหน่อยนะผมจะใช้ขอบๆ น้องๆหนูๆถ้าทำเองที่บ้านระวังมือด้วยนะครับยังไงผู้ปกครองควรชี้แนะเวลาใช้มีดด้วยนะครับ โอเค ผมได้ พาสลีย์สับแล้วคุณผู้ชม จะโรยรอบๆเจ้าลาซานญ่าของผม ข้างบนนิดนึง โอเค ข้างบนผมแอบใส่หนึ่งช่อเลยดีกว่า โอเค ทัดเอาไว้หน่อย เสร็จแล้วครับ Bolognese Lasagna ทำเองง่ายๆทานที่บ้าน เชิญครับ